เซอร์ไพรส์วงการ ไทด์ เอกพันธ์ เปิดตัวคบ ทับทิมอัญรินทร์ ห่าง 28 ปีคลิปหวานทะลุล้านวิว ทำเอาแฟนคลับฮือฮาเมื่อนักแสดงรุ่นใหญ่ใจบุญไทด์ เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์วัย 62 ปีเปิดตัวคบหาดูใจกับนางเอกสาวทับทิมอัญรินทร์ธีรธนันพัฒน์วัย 34 ปีแม้ทั้งคู่อายุห่างกันถึง 28 ปีแต่ความรักก็หวานชื่น โดยก่อนหน้านี้ไทด์ทับทิมมักลงคลิปคู่กันผ่าน TikTok โชว์โมเมนต์น่ารักน่ารักจนหลายคนแอบสงสัยในความสัมพันธ์ล่าสุดไทด์ เอกพันธ์ได้เปิดใจผ่านรายการนิวพาซ่าทางช่อง 7 HD ยอมรับว่ากำลังคบหาดูใจกับทับทิมจริง ก็ดูดูกันไปครับก็คบคบกันไปก่อน เดี๋ยวถ้าเกิดมันใช่ก็คงจะโอเคใช่แต่นี่เรายังไม่ฟันธงว่าจะใช่แน่นอน 100% หรืออาจไม่ใช่ก็ได้ก็ต้องให้เวลานะครับ เพราะเรื่องพวกนี้ละเอียดอ่อนเราอายุมากแล้วนะครับต้องวางแผนอะไรต่างๆการก้าวเดินต่างๆต้องระวังตีโพยตีพายอะไรมันไม่ได้ ด้านทับทิมอัญรินทร์ก็เผยว่ารู้จักกับพี่ไทยมานานกว่า 10 ปีจากการร่วมงานละครโดยพี่ไทยเป็นคนที่ดูแล take care ดี ส่วนเรื่องอายุที่ห่างกันนั้นไม่เป็นอุปสรรคต่อความรัก ข่าวการเปิดตัวคบกันของไทด์ทับทิมสร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนคลับเป็นอย่างมาก คลิปใน TikTok มียอดวิวทะลุหลักล้านพร้อมกับมีคอมเมนต์แสดงความยินดีและอวยพรให้ทั้งคู่รักกันนานๆ